ว่าอย่างไทย นี่คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ โดยโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ มุ่งเน้นทางด้านการเรียนการสอน การมีมารยาทที่ดี ใส่ใจในการออมประหยัด ให้ได้รับทั้งความรู้คู่กับการมีคุณธรรม อีกทั้งยังสนับสนุนทางด้านกิจกรรม เพื่อให้บุตรหลานของทุกท่าน ได้เติบโตไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ ตั้งอยู่ที่บ้านคลองเจ้า หมู่ที่ สิบสาม ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บนเนื้อที่ หก ไร่ อยู่ติดกับวัดสุทธาวาส เลียบคลองชลประทาน พระองค์เจ้าไชยานุชิต คลองเจ้า เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง สีประจำโรงเรียน สีแสด สีน้ำเงิน ปรัชญาของโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ พัฒนาการคิดวิเคราะห์ และเทคโนโลยี สู่มาตรฐาน บนพื้นฐานคุณธรรมนำความรู้ สู่เศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ ปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน เศรษฐกิจพอเพียงแก่ผู้เรียน สร้างโอกาสทางการศึกษา แก่เด็กทุกคนในเขตพื้นที่บริการ จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและได้มาตรฐานการศึกษา บริหารจัดการโรงเรียนนิติบุคคล รองรับการกระจายอำนาจการศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสังคม ในการจัดการศึกษา จัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิดวิเคราะห์ จัดหาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อการเรียนการสอนอย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ รักความสามัคคี มีความสะอาด โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายเฉลิมเกี้ยงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ มีคณะครูจำนวน เก้า ท่าน คือ หนึ่ง นายเฉลิมเกี้ยงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ สอง นางราตรีเกิดสันติ ครูชำนาญการพิเศษ สาม นางจำนงเกี้ยงแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ สี่ นางสุภานีเสนพงศ์ ครูชำนาญการ ห้า นางสาวยุวลีบำรุง ครูชำนาญการ หก นายณัฐวุฒิผังลักษณ์ ครูผู้ช่วย เจ็ด นางวิจิตตาแสนสร้อย ครูผู้ช่วย แปด นางสาวศิริรัตน์สุนทรวิทย์ เก้า นางทอลุงสำเร็จเฟื่องฟู ครูอัตราจ้างสองท่าน คือ หนึ่ง นางสาวกนกรดา สุขสมบูรณ์ ครูอัตราจ้าง สอง นายสุภวัฒน์ ขันสุวรรณ ครูอัตราจ้าง ลูกจ้างประจำหนึ่งท่าน คือ นายสุชาติ อิ่มเอมโอด โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิของเราได้มีการพัฒนาในหลายๆด้านอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิได้ปรับปรุงอาคารหลังเก่า โดยการย้ายอาคารและปรับปรุงให้เป็นอาคารเรียนสองชั้น มีห้องประชุมสำหรับนักเรียน จัดทำกันศาสตร์บริเวณด้านหน้าและด้านหลังของอาคาร ติดมุ้งลวดในห้องปฐมวัย เพื่อป้องกันยุงลาย และปรับปรุงถนนให้สามารถจอดรถได้ โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ ก็ด้วยความร่วมมือและการสนับสนุนจากคณะผู้ปกครอง ชุมชน และศิษย์เก่า จนทำให้ปัจจุบัน โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิเป็นโรงเรียนดีประจำตำบล มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน จัดเป็น แปด ห้องเรียน ปัจจุบันมีอาคารเรียนสองหลัง โรงอาหารหนึ่งหลัง บ้านพักครูหนึ่งหลัง ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล และห้องปฏิบัติการต่างๆ รวมทั้งแปลงทดลองการเกษตร มีการดูแลบุตรหลานของท่าน ทั้งในด้านวิชาการและด้านพฤติกรรมอย่างเข้มแข็ง เพื่อรากฐานซึ่งคุณภาพทางการเรียน และชื่อเสียงของโรงเรียน ทั้งทางด้านระเบียบวินัย โดยการจัดกิจกรรมมากมายให้แก่นักเรียน อาทิเช่น การเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมประจำปี การบวชสามเณรภาคฤดูร้อน การนำนักเรียนเข้าวัดทุกวันพระ ตามโครงการวันพระเข้าวัด การสวดมนต์ไหว้พระประจำสัปดาห์ การส่งนักเรียนสอบธรรมศึกษา การส่งเสริมทางด้านความรู้ คุณธรรม และจริยธรรม รวมทั้งส่งเสริมทางด้านดนตรี กีฬา งานศิลปะ และงานอาชีพ เพื่อให้นักเรียนได้เลือกกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจ จากการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ทำให้ในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิได้รับรางวัลทางด้านการศึกษา และรางวัลในการแข่งขันต่างๆ มากมาย ทั้งระดับกลุ่มและระดับตำบล ด้านบริการชุมชน โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิให้บริการด้านสถานที่สำหรับการแข่งขันกีฬาประจำตำบล ตามโครงการมหกรรมกีฬา ส่งเสริมสุขภาพ ตำบลคลองหลวงแพ่ง และยังเปิดโอกาสให้กับนักเรียน ศิษย์เก่า และเยาวชนในชุมชน สามารถเล่นกีฬาในสนามของโรงเรียนได้อย่างมีความสุข ด้านแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิได้จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน ได้แก่ ห้องผลิตภัณฑ์อาชีพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำไข่เค็ม การลงทุน และการจำหน่ายโรงเพาะเห็ดและถั่วงอก ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการเพาะเห็ดและการปลูกถั่วงอก รู้จักการวางแผนและกำหนดวันที่จะเก็บผลผลิต นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้เรื่องการเกษตร โดยเฉพาะการปลูกผักสวนครัว เพื่อใช้ทำเป็นอาหารกลางวัน โดยรับความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านคือ คุณอ้อยทิพย์ มุ้ยประเสริฐ หรือป้าอ้อยของเรานั่นเอง รวมทั้งการจัดการศึกษาที่มีผลการทดสอบระดับประเทศที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ส่งผลให้โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิได้รับการรับรองคุณภาพการศึกษาจากคณะกรรมการการประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับประเทศ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของคณะสงฆ์อำเภอเมืองฉะเชิงเทราให้เป็นโรงเรียนต้นแบบของโรงเรียนรักษาศีลห้าภายใต้โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติตามหลักค่านิยมไทย สิบสอง ประการได้แก่ หนึ่ง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทนได้ สาม กตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่ มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้า รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หก ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ด เรียนรู้อธิปไตยของประชา แปด รักษาวินัยกฎหมายไทย เก้า ปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบ ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสอง ไซคิดอะไรให้ส่วนรวม โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ องค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทางด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองดี โดยการจัดการเรียนรู้และพัฒนานักเรียนให้เป็นคนคุณภาพ โดยมุ่งเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ และเราขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ ส่งบุตรหลานของท่านเข้าศึกษาในรั้วโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิที่พวกเราได้ดูแล เราจึงขอตั้งปณิธานไว้ว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดี โดยดำรงไว้ซึ่งชื่อเสียงของโรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิตลอดไป สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชานฤภัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานนักเรียน โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ วันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอความภาคภูมิใจของเรา ที่มีรุ่นพี่จบการศึกษาไปแล้ว ได้สอบเข้าในสถานศึกษาที่มีมาตรฐานทางการศึกษา และเป็นโรงเรียนชั้นนำของจังหวัดฉะเชิงเทรา คือ หนึ่ง โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ สอง โรงเรียนดัดดรุณี และ สาม โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ขอเชิญทุกท่านพบกับความภาคภูมิใจของเราได้ณบัดนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัทรพลสายยัน ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสาวิตรีมาลัยรักษ์ ปัจจุบันศึกษาอยู่โรงเรียนดัดดรุณีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปกรณ์ นวคุณเสงี่ยม ปัจจุบันศึกษาอยู่โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร
พวกเรารู้สึกดีใจและภูมิใจอย่างยิ่งที่สอบเข้าได้ แม้ว่าพวกเราจะได้เรียนที่ใหม่แล้ว แต่พวกเราก็ยังรักและคิดถึงโรงเรียนและคุณครูทุกท่านอยู่เสมอครับ
พวกหนูต้องขอขอบคุณโรงเรียนแพทยาภูมิที่อบรมและให้ความรู้แก่พวกเรา ทำให้พวกเรามีอนาคตที่ดีได้ศึกษาที่โรงเรียนที่มีคุณภาพค่ะ
สุดท้ายนี้ผมหวังว่าจะมีนักเรียนรุ่นต่อๆไปของโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จแบบพวกผม ขอบคุณครับ